สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ เรามาอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ โดยในขณะนี้นะที่ขบวนรถกำลังออกมา เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 341 341 ไปทางชุมทางแก่งคอย ช่วงเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ อัลสตอม 4212 การโดยสารค่อนข้างที่จะหนาแน่นตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 341 341 ไปทางชุมทางแก่งคอย ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง 17:00 ตามเวลาครับ หลังจากขบวน 341 ไปทางชุมทางแก่งคอยออกไปนะฮะ ตอนนี้ในชานชาลาทางที่ 10 นะครับ เป็นริ้วของขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 985 985 จากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลกนะครับ ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง เวลา 11 นาฬิกานะครับของวันพรุ่งนี้ครับ รับส่งเฉพาะสินค้าวัตถุหีบห่อนะครับบกข.หมายเลข 166 รถโบกี้ขายอาหารที่ไม่ได้ขายอาหารนะฮะ ถัดมาครับบกข.หมายเลข 21 ครับ Restaurant นะฮะเนี่ยจำนวน 2 คันนะครับพ่วงไปในริ้วขบวน 985 นะครับ โดยถัดมาเนี่ยสีสวยๆ พวกนี้จะเป็นรถบพหนะครับ รถโบกี้สัมภาระนะฮะที่สำคัญนะครับเนี่ยรถจากสับเปลี่ยนย่านกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ GK หมายเลข4043 ครับ ตอนนี้นะครับอัลสตอม 4153 ครับ ลงเทียบในชานชาลาทางที่ 9 ทำขบวน 371 ปลายทาง ปราจีนบุรีที่เวลา 17:40 น.ครับ เวลา 17:15 น.นะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 282 282 จากกบินบุรี เข้าปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ขบวน 282 282 จากกบินบุรี ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้วครับ GK นะฮะตอนนี้ลงเทียบชานชาลาทาง ที่ 12 นะครับ ดึงริ้ว รถนั่งรถนอน JR West และรถจัดเฉพาะ SRT District และจำนวน 4 คันนะฮะรวมรถบนทด้วย GK 4043 บนท 1025 บชทป 108 รถนั่งปรับอากาศนะฮะ JR West และรถนอน JR West นะครับบนทป 232 และปิดท้ายด้วยรถโบกี้จัดเฉพาะปรับอากาศ SRT District บจพป 331 ครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมากเลย ถอยเข้ามานะครับ ถอยเข้ามา โอ้โห นี่นะ สีสวยสุดๆเลยนะครับ DK4043 นะครับ รับหน้าที่สับเปลี่ยนนะฮะ สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะฮะ ลงไปรับริ้วขบวน 282 นะฮะ นี่ ถัดมาสีเขียวๆนี้นะครับสีเขียวๆนี้นะฮะก็จะเป็น รถบชส.ควีนแลนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้แผ่นป้ายนะครับกลับเป็นขบวน313 313ไปทางชุมทางบ้านภาชีแล้วนะฮะ อัลสตอม 4411 นะครับถึงกับขบวนของขบวน 282 นะครับถึงปลายทางแล้ว กลับเข้าโรงรถจักรต่อไปครับ ขอลงเทียบในชานชาทางที่ 8 ครับริ้วขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่ 313 313 ไปทางชุมทางบ้านภาชี ในเวลา 18:20 น.นะฮะ โอ้โหเสียงล้อกระทบรางตรงนี้เพราะจริงๆนะ ขณะนี้ริ้วขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 3 17317 ปลายทางลพบุรีเมื่อเวลา 17:30 น.ลงเทียบขบวนรถในชานชาลาทางที่ 11 ครับ 1129 1239 และ 1106 ครับ ลพบุรีนะฮะลพบุรีขบวนนี้วิ่งเฉพาะวันทำงาน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่วิ่งนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ หลังจากลงเทียบริ้วขบวน 313 เสร็จนะฮะนี่ก็ออกมาครับ GK 4043 ถอยมาทางฝั่งด้านนี้แล้วนะครับ แสงแดดยามเย็นนะฮะตกกระทบกับตัวรถสวยงามมากเลย ที่กรุงเทพหัวลำโพงก็จะเป็น สถานีที่เก็บพวกรถจัดเฉพาะอะไรต่างๆนะครับ ไว้ในย่านนะฮะ ที่นี่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับนี่ พักก่อนนะฮะเดี๋ยว รอสับเปลี่ยนขบวนรถที่เข้ากรุงเทพต่อไปนะฮะ ตอนนี้รถว่างนะครับ คุณก็ริ้วรถปั่นไฟนะฮะบฟกปนะครับ แล้วก็รถนอน JR ได้เวลาขบวนรถชานเมืองวันที่317 317ไปทางลพบุรีออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ สุดท้ายด้วย1129 317ไปทางลพบุรีนะครับออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง ขณะนี้เวลา 17:40 นาทีได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่371 371ปลายทางปราจีนบุรี ได้เวลา 17:40 นาทีจอดเทียบขบวนรถอยู่ในชานชาลาทางที่ 9 ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ อัลสตอม 4153 ครับทำขบวน 371 ผู้โดยสารหนาแน่นตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเยอะที่พญาไทกับอโศกอีกนะ ขบวน 371 นี้พ่วงรถตู้แอร์ด้วยนะครับชั้น 3 แอร์ ปราจีนบุรีนะครับ มาแล้วครับ371ออกต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ริ้วขบวนรถชานเมืองขบวนที่383 383ปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราเวลา 18:25 ลงเทียบในชานชาลาทางที่7ครับ ชานชาลาทางที่9ครับขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่1171 1171ปลายทางที่หยุดรถพระจอมเกล้า เข้าเทียบนะครับเที่ยวเวลา 18:50 น. 2,000 นะครับ
โปรดทราบเที่ยวเรือขบวน313กรุงเทพบ้านภาชีจอดเทียบในชานชาลาที่ 8 จากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ชานชาลาทางที่8ครับขบวนรถชานเมืองขบวนที่313 313ไปทางชุมทางบ้านภาชี 18:20 ครับออกจากต้นทางเทพหัวลำโพง อัลสตอม4408นะครับ ขบวน313นี่เป็นขบวนรถชานเมืองที่วิ่งเฉพาะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่วิ่งครับ ไปแล้วครับขบวน313 313ไปทางชุมทางบ้านภาชี ออกต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง 18:20 ตามเวลา
โปรดทราบผู้เดินทางมารับเที่ยวบินของท่านเดินทางโดยสารมากับขบวนรถธรรมดาที่ 284 จากบ้านโพนตาหลวงและจุกเสม็ดกำลังเข้ารับได้ในชานชาลาที่ 5 ค่ะขณะนี้ขบวนรถได้เข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 5 ขอบคุณค่ะ
ชานชาลาที่7นะครับขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่383 383ปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราในเวลา 18:25 ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงตามเวลาครับ ขนำ1244 ขบวน 383 ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง 18:25 ตามเวลาครับ ขณะนี้เวลา 18:30 น.ขบวนรถเข้าสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในชานชาลาทางที่ 5 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 284 284 จากจุกเสม็ดและบ้านภูตาหลวงปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 5 ครับ วันนี้ทราบข่าวมานะครับว่าขบวน 284 เที่ยวนี้พ่วงยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวมานับไปพร้อมๆกันนะครับว่ายาวกี่คันนะฮะ ทำขบวนมาโดยอัลสตอม 4202 ครับ ยาวนะครับ ยาวยาว รถยาวเลยนะครับ หมดพอดีครับโน่น ถ้าแอดนับไม่ผิดนะครับก็ 12 คันกันเลยทีเดียว ถึงปลายทางแล้วครับ 284 ครับ รถยาวมากเลยนะฮะ ออกมา เลยหลังคาชานอีกนะฮะ รถถึงแล้วก็ทีมงานสับเปลี่ยนครับ ไปรับริ้วต่อไปนะฮะ รถจักรสับเปลี่ยนนะครับ JK 4043 โคตรยาวเลยนะ ยาวสุดๆเลยครับ ไปแล้วนะ ดึงริ้วออกไปแล้วครับ ดึงริ้วออกไปแล้วนะครับหัวรถจักรก็กลับเข้าโรง ต่อไปครับ มันจะทำขบวน 284 มานะ อัลสตอม 4202 เสร็จภารกิจแล้วนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ